สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เอ่อ วันนี้นอนเล่นใต้ต้นตะขบนะครับ โอ้ ดูดู นอนเปลครับ วันนี้มานอนเปลกันนะฮะ
นั่นแหละอันนั้นแหละ
ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับ เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ นี่นอนเล่นอยู่ตรงต้นไม้
มันว่าไก่ตรงไหนที่ว่า จากน้องกีกับตรงไหนมันมีอีก ถ้าไปอยู่แถวถนนถ้าไปอยู่แถวตะโกงไม่ใช่ตรง
นี่ต้นไม้ ต้นตะขบ นี่ก็อะไรเยอะแยะเลย
เหมือนกับไอ้กาแฟเส้นสวยเห็นไหม มันเอาไว้แต่ข้างล่างสีทำ ตอนนั้นแหละมันจะไว้แบบถุงใหญ่ๆแบบที่เขาไว้ไง
เอาละประมาณนี้นะครับ ให้ดู วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนครับ อยู่แต่บ้านอย่างเดียว <laughs> โอเค ให้ดูประมาณนี้นะครับ ต้นตะขบ มันไม่เห็นร่วงไม้ผมสักทีเลย เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ
ของเต้หมด